ชุดต่อเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ง่ายๆ เรามาดูนะครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ประกอบไปด้วย surge นะตัวกันฟ้าผ่าแล้วก็ตัวเบรกเกอร์ DC เลือกขนาดมิลลิแอมได้เลยนะฮะตัวนี้เลือกตามเหมาะสมกันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าไฟเข้าตรงไหนไฟออกตรงไหนนะสองสายตัวนี้เข้ามาเห็นไหม มาจากแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง นะคำนวณแผงโซลาร์เซลล์กับเครื่อง grid tie อินเวอร์เตอร์ให้ดีนะครับว่าใช้ขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ grid tie อินเวอร์เตอร์เป็นแบบขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับเริ่มทำงานตั้งแต่ สิบแปด โวลต์ถึง หกสิบ โวลต์ ผมก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ขนานกัน สอง แผงนะครับ มันก็จะได้พอดีเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ไม่เกินครับ เครื่องตัวนี้ยังสามารถรับได้อยู่นะ ไฟเข้ามาแบบนี้ครับ นี่ไฟเข้าแบบนี้บวกและลบจากแผงโซลาร์เซลล์นะ มาเข้าที่ตัว surge นะกันฟ้าผ่าแล้วต่อสายดินออกไปนะต่อสายดินออกจากกล่องตรงนี้นะชุดประกอบกล่องเรียบร้อยครับ ใช้จริงๆ ใช้งานหลักจริงๆนะครับสำคัญสำคัญคือ สอง ตัวนี้นะครับตัว surge กับตัวเบรกเกอร์ DC นะมาเรามาดูนะครับ ตัวนี้บวกและลบเข้ามาที่ตัว surge ครับ แล้วเราจ้ำขนานกันมาเลยนะจ้ำขนานกันมาตรงนี้แล้วเข้าที่เบรกเกอร์ครับเบรกเกอร์ก็ยังเป็นขั้วบวกและขั้วลบเข้ามาตรงนี้เห็นไหมออกมาบวกและลบ สองสายตรงนี้ครับ แล้วเราสามารถต่อตัวนี้ เข้าเครื่องได้เลยนะเข้าเครื่อง grid tie อินเวอร์เตอร์ได้เลยบวกนะครับ แค่นี้หลักการง่ายๆครับ ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้าตัว surge ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าตัวเบรกเกอร์แล้วออกมาที่ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์เห็นไหมหลักการง่ายๆครับสำหรับการทำงานของ โซลาร์เซลล์เห็นไหมแบบนี้ แล้วก็มาผ่านตัวเบรกเกอร์แล้วเข้าที่ตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็สามารถ ต่อใช้กับปลั๊กไฟบ้านได้เลย แค่นี้